การประท้วงของคนเมียนมาเมื่อวานนี้อาจจะถือได้ว่าดังที่สุดด้วยการประท้วงแบบเงียบที่สุดก็คืออยู่ภายในบ้านนะคะเป็นการรวมใจกันประท้วงหลังจากที่มีกรณีเด็กหญิงถูกยิงจากการปราบปรามการชุมนุมเด็กหญิงอายุวัยเพียง7 ขวบต้องเสียชีวิตค่ะวันนี้คนเมียนมานัดกันประท้วงอีกครั้งตามท้องถนนเป็นระลอกใหม่ที่เกิดขึ้นและก็ยืนยันว่าจะประท้วงทุกวันจากนี้ไปจะไม่เว้นท่ามกลางยอดผู้เสียชีวิตขณะนี้ไม่ต่ำกว่า 300 คนแล้วขณะที่ท่าทีของรัฐบาลสหรัฐโดยกระทรวงการคลังล่าสุดก็ได้ประกาศคว่ำบาตร2ธุรกิจใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับทหารเมียนมาติดตามจากรายงานของคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
หลังการประท้วงเงียบเพื่อรำลึกถึงผู้เสียชีวิต วันนี้ผู้ประท้วงชาวเมียนมาลงถนนอีกครั้งในหลายเมือง ทั้งในย่างกุ้ง มันดาเลและทวาย ช่วงเช้า เจ้าหน้าที่สาธารณสุข สวมชุดกาว ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาประท้วงบนถนนในมันดาเล เยาวชนและกลุ่มความหลากหลายทางเพศ ร่วมประท้วงในทวายและหลายพื้นที่ ล่าสุด กระทรวงการคลังสหรัฐ ประกาศคว่ำบาตร2กลุ่มบริษัทรายได้สำคัญของกองทัพเมียนมา คือบริษัทเมียนมา Economic Corporation หรือ MEC และบริษัท Union of Myanmar Economic Holdings Limited ในแถลงการระบุว่ามาตรการคว่ำบาตรเป็นไปเพื่อมุ่งเป้าต่อทรัพยากรทางเศรษฐกิจของกองทัพเมียนมา ที่รับผิดชอบโดยตรงต่อการปราบปรามประชาชน และการโค่นล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
ဆောင်ခဲ့တာဖြစ်ပြီး
MEHL เป็นบริษัทเอกชนแห่งแรกของเมียนมา
မြန်မာနိုင်ငံ က အကြီးစား အလတ်စား အသေး စားလုပ်
ก่อตั้งหลังรัฐประหารปี 1988 ภายใต้การควบคุมของสภาฟื้นฟูกฎหมายและระเบียบแห่งรัฐหรือ SLORC เป้าหมายของ MEHL คือการสร้างสวัสดิการให้กับเจ้าหน้าที่กองทัพและครอบครัว MEHL ดำเนินธุรกิจในหลายภาคส่วน รวมทั้งธุรกิจอัญมณี การเงินการธนาคาร การท่องเที่ยว และเป็นเจ้าของธนาคารเมียวดี
စီးပွားရေးဦးပိုင် လီမိတက် မှာတော့
บริษัทเมียนมา Economic Corporation หรือ MEC
အဲ့ဒီလို ဝေဖန်ထောက်ပြ နေသူတွေထဲမှာ
ก่อตั้งเมื่อปี 1997 เพื่อพัฒนาทางเศรษฐกิจ และสนับสนุนการทำงานของกองทัพเมียนมา ครอบคลุมธุรกิจเหมือง อุตสาหกรรมการผลิต โทรคมนาคม และธนาคารอังวะ ทั้งสองกลุ่มบริษัท ครอบครองธุรกิจย่อยๆ ไม่ต่ำกว่า 120 บริษัท ครอบคลุมเกือบทุกภาคส่วนของเศรษฐกิจเมียนมา ด้านคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ ประณามการละเมิดสิทธิพื้นฐานในเมียนมา
To media workers have become daily reality.
รับรอง มติสนับสนุนกลไกการสอบสวนอิสระ และขั้นตอนการรวบรวมหลัก
The results of the recorded votes are as
ฐานต่อการก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติ
20 abstentions.
The military has increased its brutal repression and must be held to account. They must stop the use of force and allow the population to exercise their rights. The EU calls on the military to end the state of emergency and martial law and to restore the elected civilian government. We call for the release of President Win Myint, State Councillor Aung San Suu Kyi, and those arbitrarily detained. We would like to reiterate support to the mandate of the Independent Investigative Mechanism for Myanmar, including the request for recipients of illegal orders to contact the mechanism.
Position is utterly clear relating to ICC.
รองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเมียน มา
It shall not.
ค้านมติและมาตรการใดก็ตามที่ละเมิดอำนาจตุลาการของประเทศ ย้ำศาลอาญาระหว่างประเทศไม่มีอำนาจเหนือเมียนมา ชลันทรโยธาสมุทร Thai PBS รายงาน